สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครูซูเปอร์พาวเวอร์นะคะและวันนี้พวกเราจะมาหาเกมเล่นกันนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่คือมือถือของผมนะครับ นี่คือ YouTube นะครับโอเคอย่างแรกนะครับ นี่เราไปเจอเกมนี้มาครับทุกคนโอเค โอเค กดมานะครับ แล้วก็กดตัวกดตรงนี้แล้วก็กด play กับสวัสดีโอ้แล้วก็ชึบมาเขียนชื่อว่า นี่เลยครับ กดเขียนคำว่า Minecraft นะครับ โอเคเข้าโอเค play ได้เลยครับทุกคน โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาเกิดในหมู่บ้านนะครับ เหมือนเราจะอยู่ในกลางเกาะนะครับ โอเค นี่ให้ตัดไม้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะแล้วนะครับ โอเค เราจะอันนี้สอนวิธีการสร้างเกาะนะครับ โอเค เกาะเล็กๆนะครับ ทุกคน โอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย